สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับรองเท้านี่เลย Timberland นะครับ Timberland ตัวนี้จะเป็น Timberland PRO เนาะก็เขาก็จะมี Timberland กับ Timberland PRO นะครับ Pro เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไว้ใส่ทำงานกัน แต่ว่าตัวนี้มันพิเศษยังไงนะครับ ก็ตัวนี้เป็นงาน collab เนาะระหว่าง Samuel Adams กับ Timberland Samuel Adams เนี่ยเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งเกี่ยวกับเบียร์นะครับ เบียร์ที่อยู่ในบอสตัน ตอนนี้เหมือนจะเป็นเบียร์ประจำเมืองบอสตันไปแล้ว ก็ Timberland PRO เนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างคือความเบานะครับ แล้วความนุ่ม แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องกลิ่นอับ มันถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับคนใส่ทำงานนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปเนาะ แต่ตัวนี้พิเศษยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นงาน collab Samuel Adams อย่างเดียวนะ คือ Samuel Adams เนี่ยเกี่ยวกับเบียร์ก็จริง แล้วจะทำยังไงให้มันพิเศษล่ะ นั่นก็คือ beerproof นะครับ ปกติเราจะเจอแต่ waterproof ใช่ไหม ก็คือกันน้ำ แต่ตัวนี้กันเบียร์นะครับทำออกมาเป็นพิเศษ แล้วตอนนี้นะครับมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวของ Timberland นะครับ ซึ่งเขาก็ขายไปหมดแล้วนะ ไม่มีอีกแล้วนะครับ ไม่มีการ restock ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขายอยู่แค่วันเดียว แล้วเขาก็เคลมอีกนะครับว่าเป็นรองเท้าคู่แรกนะของโลกนะครับ ที่เป็น beerproof นะครับอ่ะเรามาดูกันนะว่า beerproof เป็นยังไงนะ ตัวนี้นะครับมาในกล่องแบบนี้เลยก็คือ Pro เห็นไหม Timberland PRO นะครับ และกล่องนะสวยมากเป็นลายไม้อย่างนี้ นี่นะครับเขาก็จะมีรูปที่เป็น collab เนาะตรงนี้นะตรงนี้นะนี่นะ Timberland PRO ครับ collab กับ Samuel Adams นะครับ แล้วก็รูปนะครับรูปของรองเท้าเนาะตัวนี้ผมเลือกไซส์8นะครับ8 men ก็คือเลือกตรงไซส์เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีบอกเห็นไหมมี beer proof นะตัวนี้นะเจ๋งไหม <laughs> นี่แหละกันไฟกันลื่นเนาะใช่ไหมกันไฟดูดกันลื่นนะครับ แล้วก็เรื่องแบคทีเรียอะไรเงี้ยนี่เลยนะครับ คือแค่กล่องก็แบบโอ้โหอลังการมากจริง นี่นะครับ เห็นไหมด้านข้างนะ เป็นรูปอะไร รูปเบียร์ใช่ไหม <laughs> Samuel Adams นะครับ เป็นรูปเบียร์นะ ก็เป็นกล่องแบบสไลด์นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ผมก็ได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ <laughs> พักใหญ่มาก ตั้งแต่เดือน4 <laughs> ก็ประมาณ5 เดือน 5 เดือนผ่านมาแล้วนะครับ ก็ผมออเดอร์ไปตั้งแต่วันที่ 26 นะครับ เดือนเมษายนนะ วันนี้ก็ไปเท่าไหร่เลยเนี่ย <laughs> ก็นานพอสมควรนะครับ ที่ผมซื้อมาแล้วผมไม่ได้เอามารีวิวเนาะ แต่วันนี้ก็อยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่า เฮ้ย Timberland เนี่ยเขามีรองเท้าที่แบบพิเศษพิเศษอะไรแบบนี้ด้วยที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วบางคนก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ ว่าเป็น รองเท้า beerproof นะครับอ่ะ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้นะ card ตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆกันอีกทีนะว่าเป็นยังไงนะครับ แต่รายละเอียดเนี่ยลองอ่านกันเองนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ส่วนกระดาษ พิเศษเลยตัวนี้ ก็คือมีโลโก้ของ Timberland Pro นะครับ กับ Samuel Adams มองเห็นไหมเอ่ยนี่นะ แล้วรองเท้าเนี่ยแน่นอน Timberland ต้องมาในสไตล์บูทนะครับ ถึงจะสมว่าเป็น Timberland ใครหลายๆคนนะที่ซื้อ Timberland แล้วรู้สึกว่า ไม่น่าซื้อเลย <laughs> เอาจริงๆ อันนี้ผมแบบพูดแบบไม่ได้แบบอวยนะ คือเพราะว่า ปกติแล้วเราซื้อ Timberland มาใส่เนี่ย เราก็กะว่า เฮ้ย ใส่หล่อๆ เท่ๆ เดินอะไรอย่างเงี้ย เหมือนไปนอกอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่พอเรามาใส่จริงๆ แล้วเรารู้สึกว่า มันแข็ง มันลื่น แล้วก็มันหนักนะครับ อันนั้นคือ Timberland ที่เรา มองกันนะครับ แต่ ตัวนี้ มันคือ Timberland Pro นะครับ Timberland Pro มันเสริมพื้นข้างในเนี่ยมันนุ่ม แล้วก็มันมีน้ำหนักเบากว่า Timberland ทั่วไปนะครับ อันนี้ลองไปหาข้อมูลกันดูนะ มันเลยแตกต่างกับรองเท้า Timberland ที่เราเจอกันในท้องตลาดนะครับ โดยที่เราใส่แบบแฟชั่นใช่ไหม แต่ตัวนี้มันสำหรับ work นะครับ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดคู่นี้กันครับว่า มัน beerproof เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นี้เรามาดูข้างขวาก่อนนะ ตัวนี้ให้มาเป็นหนังนูบักนะครับ แล้วก็ดูพื้นเห็นไหม มันดูแล้ว เหมือนจะหนักแต่ไม่หนักเลยนะครับ ตัวนี้นะ ให้มาโดยสีเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาล ตัดสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินคือสีของ Samuel Adams นั่นเองเนาะ ก็มาดูผิวกันเลยนะครับ ผิวเขาเป็นยังไงเนาะ ผิวเขานะครับ ถ้าเรามองโดยผิวเผินแล้วมันไม่ได้แตกต่างกับ ตัว Timberland โดยทั่วไปเลยนะครับ ก็เหมือนนูบักธรรมดานี่แหละ นี่นะครับ การตัดเย็บเห็นไหมแน่นหนามากนะครับ เพราะว่า ตัว Pro เนี่ย ถ้าไปใช้งานจริงก็จะใช้งานค่อนข้างจะหนัก เราคิดถึงคนทำงานแบบ ยังไงที่แบบเขาใช้แรงงานหนักๆอ่ะในโรงงานอะไรเงี้ยที่แบบงานหนักๆนะครับเขาจะใช้ Timberland Pro กัน เพราะว่ามันสวมใส่สบาย แล้วใส่ทั้งวันเนี่ยมันกลิ่นอับมันไม่ค่อยมีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ของซามัวดำนะครับนี่ ซามัวซามูเอลนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะบางคนอ่านซามัวซามูเอลนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเรียกนะ อ่ะส่วนตรงนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ มีป้ายเขียนติดตรงนี้เลยก็คือเป็นป้ายพลาสติกเลยนะครับตัวเนี้ย ก็ beer proof เป็นรูป แก้วเบียร์ใช่ไหม <laughs> อันนี้คือแบบ เนี่ย 100% ชั้น proof แน่นอนกับเบียร์นะครับผมไม่รู้จริงๆนะว่าเฮ้ยไอเบียร์เนี่ยมันกัดหนังหรือเปล่าหรือมันมีผลอะไรกับหนังหรือเปล่านะครับเขาถึงคิด beer proof ตัวนี้ออกมานะ ก็ อย่างที่ผมบอกคือตัวเนี้ยมันออกมาได้ตั้งแต่เดือนเมษาใช่ไหมปลายเดือนเมษา จนถึงตอนนี้ ทาง Timberland ก็ยังไม่ได้มี ตัวอื่นออกมานะที่เป็น beer proof นะ ต้องบอกว่ามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับณตอนนี้นะกับแบรนด์อื่นๆก็ยังไม่เห็นนะผมยังไม่เห็นนะถ้าใครรู้จักแบรนด์อื่นแล้วมัน beer proof เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับส่วนด้านบนนะก็จะมา ในหนังแบบนี้นุ่มมากนะครับ ความทนทานไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ Timberland ทนมากจริงๆนะครับ คุณจะใช้แบบสมบุกสมบันได้เลยนะตัวนี้นะ มาในโทนสีน้ำเงินนะครับ เวลาโดนแสงน้ำเงินแบบฟ้านะ เหมือนฟ้าเข้มเนาะก็คือน้ำเงินนั่นแหละ ส่วนพื้นนะครับ พื้นตัวเนี้ยผมเคยไปเห็นใน คลิปของฝรั่งที่เขาผ่าดูข้างในนะโอ้โหมันเสริมความนุ่มเข้าไปตรงส้นเท้านะครับ ซึ่งแตกต่างกับ ตัว Timberland ธรรมดานะ นี่เห็นไหมเขาก็จะมีเดินเส้นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินฟ้าตัวนี้โอ้โหแบบสวยมากเดินไปรอบๆอะไรเงี้ย คือมันมองแล้วมันคลาสสิก ตามฉบับของ Timberland แล้วก็ Samuel ที่เขาเอามาร่วมกันนะครับก็คือซามัวเนาะ ก็คือเบียร์นะครับ นี่หนัง คนที่ชอบบูทอ่ะผมว่าคู่นี้ บางคนอาจจะอยากตามหาเลยก็ว่าได้นะครับ เชือกนะครับให้มาเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นเชือกสีน้ำเงินนะครับสีฟ้าน้ำเงินเนาะ แล้ว ตัวรูเชือกผูกรองเท้าอ่ะ ดูดิ โอ้โห คือมาหกเหลี่ยมแล้ว เป็นเคลือบแบบเนี้ยเงาเงาอย่างเงี้ยเห็นไหมเวลาโดนแสงอ่ะมันเงาเงา มันดูดีมากเลยอ่ะโคตรหล่อเลยอ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลิ้นรองเท้าอีกทีนะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ แล้วยังไม่พอนะรุ่นนี้มีของแถมของแถมคืออะไร นี่ครับ ตัวที่ห้อยอย่างนี้ นั่นก็คือ ที่เปิดขวดนั่นเองนะครับ ใครไปไหนนะพกตัวนี้ไปด้วยนะครับนี่ Timberland PRO Samuel นะครับตัวนี้ไม่มีขายนะ ไม่มีขาย ก็ เท่มากครับตัวนี้เป็นหนังเลย คือ ต้องบอกว่าตัวนี้ ออกมา ปุ๊บผมก็ซื้อปั๊บเลยนะคือแบบไม่ได้นั่นเลยคือไม่ได้แบบคิดอะไรเลยเพราะว่าความสวยของตัวนี้มันสวยจริงนะครับเป็นสีน้ำตาลตัดสีน้ำเงินเนี่ยมันดูดีมาก ตรงด้านในนะครับฝั่งด้านในเนี่ยจะมีจุดที่แตกต่างกันก็คือตรงนี้ โลโก้นั่นเองนะครับเขาจะเอาโลโก้ของ Timberland PRO เนี่ยมาไว้ด้านใน แต่ มันจะสลับกันกับอีกข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกัน นี่ครับสวยมากสีมันเหมือนอะไรรู้ไหม ผมมองแล้วมัน เหมือนกวางอ่ะ เหมือนแบบ ดูยังไงอ่ะเหมือนกวางอ่ะสีมันเหมือนกวาง <laughs> ไม่รู้ใครจะมองไงนะ สีมันสวยครับเนี่ย สวยจริงๆ บางทีให้ลืมให้ดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับ soft toe เห็นไหมเขาบอก soft toe นะครับ พื้นนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เราดูแล้วเหมือนมันเหมือนจะแบบ หนักหนักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนาะ ถ้าใครมี Timberland อยู่ในมือนะก็จะรู้ว่าโอ้โหไม่อยากจะซื้อมาใส่อีกเลย <laughs> อะไรเงี้ยนอกจากใส่หล่อๆสักวันสองวันอะไรอย่างงี้ถ้าแบบให้ใส่ทั้งวันนี่ก็คง อยากจะถอดทิ้ง <laughs> แต่บางคนก็ชอบนะแต่ในส่วนตัวผมแล้วผมว่ารู้สึกว่า มันหนักเกินไป แต่พอมาเจอคู่นี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแตกต่างนะครับ ถ้าใครอยากได้นะผมก็ไม่รู้มันจะ หาได้หรือเปล่านะครับ คิดว่ารองเท้าในรุ่นนี้ค่อนข้างจะเก็บกัน เนาะเพราะมันเป็นรองเท้ารุ่นพิเศษ นี่นะครับ ด้านล่างตรงนี้ มีอะไรเอ่ย ตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะ มองไม่เห็นเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ กลับด้านนะครับจากในกล้องนะผมก็ดูในจอนี่แหละมันจะกลับกันนะครับ เขาเขียนอะไร oil resistant เนาะ แน่นอนนะครับคุณกันลื่นแน่นอนใส่ไปทำงานได้เลยนะครับ อันนี้คือข้างขวานะครับ อินโซเนี่ยผมไม่มั่นใจจริงๆว่าจะถอดมาได้ไหมนะเดี๋ยวจะพยายามถอดให้ดูนะครับแล้วก็ให้ดูด้านในทีนะว่าเป็นยังไงในรองเท้ารุ่นนี้ อ่ะเรามาดูข้างซ้ายกันสักนิด ข้างซ้ายแตกต่างกับข้างขวายังไงนะครับแตกต่างกันตรงนี้นั่นเองตรงนี้นะ จะเห็นว่าตัวเนี้ย ด้านนอกจะเป็น Timberland PRO ใช่ไหม แต่ ฝั่งขวาจะเป็น Samuel Adams นะครับหรือ Samuel Adams เนาะ นี่ เวลาเราใส่เดินใช่ไหม อันนี้ฝั่งด้านใน อันนี้ฝั่งด้านนอกเราก็จะเห็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอเราพลิกข้าง มันก็จะเป็นคู่กันอย่างนี้ อันนี้คือที่เขาทำมานะครับก็คือว่า ซามัว จะอยู่ ข้างขวา ของเราเนาะส่วน Timberland PRO จะอยู่ข้างซ้ายของเรานะครับ ก็จะมีป้ายตรงนี้เหมือนกันนะเป็น beerproof นะครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับส่วนจุดอื่นนะมันเหมือนกันนะเหมือนกันทุกอย่างครับ เนี่ยเบามากจริงๆคือเบาจริงๆนะ โอเคเรามาดู ด้านในกันนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ โอเคตอนนี้ผมแกะออกเรียบร้อยนะครับทั้งสองข้างเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสองข้างนี้มันเหมือนกันหรือเปล่านะครับรวมถึง insole ด้วย insole สามารถถอดออกมาได้นะครับตัวนี้นะลิ้นรองเท้านี่เลยนะครับ แบบนี้ แน่นอนก็คือ คุณสามารถเดินลุยน้ำในระยะที่แบบไม่เกินจากจุดนี้ได้ แต่ก็คงไม่ค่อยมีใครเอาไปลุยอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่เนาะ นอกจากแบบทำงานจริงๆนะครับ ส่วนลิ้นรองเท้าตรงนี้สวยงามมาก นี่เลยก็คือเป็น Samuel Adams นะครับ หรือว่า Samuel นะครับ ก็ ตัวนี้คือข้างซ้ายนะ ข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ เหมือนกันนะครับ ลิ้นเหมือนกันนะครับ ผมไม่ดูนี่เลย เหมือนกันนะครับสองข้าง ส่วนฝั่งด้านในนะครับ ปึ๊บ เขียน Timberland Pro นะครับ แล้วก็มีโลโก้ตัวนี้ โลโก้ตัวนี้แน่นอนก็คือมันมีวัสดุที่ทำจากรีไซเคิลนะครับ หรือพลาสติกรีไซเคิลนั่นเองเนาะเอามาใช้งานร่วมด้วย ถ้าใครดูรีวิวหมวกของผมนะ ที่ทาง New Era นะครับเขาก็ไปร่วมกับบริษัทนี้ทำหมวกออกมาเหมือนกัน ก็คือมีการใช้ใยสังเคราะห์ที่เป็นการเอาวัสดุรีไซเคิลนะเอามาทำนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนเนี้ยในส่วนของหลังลิ้นรองเท้าตัวนี้นะครับ ตัวที่เขาสกรีนตัวนี้เนี่ย เห็นไหม นี่เลย นี่คือโลโก้ นะครับ ของเขาอะนะเป็นนี้นะ ส่วนด้านในนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือด้านในนะ เป็นอย่างนี้ คือใส่ใจในรายละเอียดมากนะครับ ต้องบอกว่าทำมาดีจริงๆเนาะ ตัวนี้ผมก็ลืมดูนะว่าผลิตที่ไหนนะครับ Made in เวียดนามเนาะ ใช่ครับ Made in เวียดนามนะ สองข้างมันเหมือนกันนะครับ ผมก็ ไม่ให้ดูแล้วนะ อีกข้างหนึ่งเรามาดู insole กันดีกว่า อันนี้คือ insole ของข้างขวานะครับ อยากจะบอกว่าเวลาจับเนี่ย โอ้โห แบบมันนุ่มมาก ไม่เคยคิดว่า Timberland จะทำ insole มานุ่มๆแบบนี้นะครับ นี่เลย ผิวของเขานะครับ เป็นแบบนี้ คือแบบ เนียนมากอะเวลาจับอะนะครับ นี่ Samuel Adams เนาะกับ Timberland Pro นะครับ แล้ว ดูนี้กัน ปึ๊บ โอ้โห เห็นไหม คือมันนุ่มอ่ะ ผมก็ไม่เคยมี Timberland PRO มาก่อนนะครับ คู่นี้เป็นคู่แรกจริง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันทำไมถึง นุ่มเนาะ ทำไม Timberland ทำไมไม่ทำแบบนี้บ้าง ส่วนอีกข้างนึงนะครับจะเป็นอย่างนี้ลายไม่ได้ต่อกันนะ ลายไม่ต่อกันนะครับอ่ะอันนี้คือข้างซ้ายนะครับ สวยไหม คือรายละเอียดดีจริงๆต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับอยู่ในราคา180เหรียญนะครับ180เหรียญ คุณได้อะไรบ้างคุณได้งาน collab คุณได้ beerproof นะครับแล้วคุณได้งานที่ มันพิเศษจริงๆแถมยังได้ที่เปิดขวดแบบสวยๆให้อีกนะครับ อ๋อย้อนกลับมาดูกระดาษนิดนึงนะที่ผมลืมให้ดูตั้งแต่แรก <laughs> อันนี้นะครับคือ กระดาษที่เขาแถมมานะ เป็นอย่างนี้ นะครับ Enjoy your new gear นะครับ โอเคมาดูกันใกล้ๆนะเขาเขียนอะไรบ้างนะครับ อันนี้ ย่ออะไรอะ Timberland Pro มั้งเนาะ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะลูปเขานะผมก็ไม่รู้ว่าลูปเขา มันคืออะไรบ้าง เนาะ ก็ ดูประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆ ก็นี่เป็นอะไรนะ Recycle Loop อันนี้อะ Re อะไรอะ Reface Loop เหรอ คือผมก็พยายามจะอ่านนะ เนี่ย อย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะ ส่วนด้านหลังเนี่ย ก็ ไม่รู้อะไรบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆตัวหนังสือเล็กมาก โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู on feet คู่นี้กันดีกว่าว่าหล่อไม่หล่อนะครับ ก็เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งนะครับที่ทำให้รู้สึกประทับใจนะว่าความสวมใส่สบายกับบูทเนี่ยมันมีอยู่นะครับก็เป็นรุ่นนี้นั่นเอง Timberland PRO นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะของ Timberland PRO นะเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง ที่ใช้ได้นะครับที่แบบสวมใส่ได้สบายมากขึ้น ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะสวยเลย ที่ทำออกมาโดยเป็นงาน collab ใช้สีน้ำเงินตัดอะไรเงี้ยโอ้โหมันดูดีมาก แล้วอย่างมันเป็น beerproof ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ก็ตามนะฮะแต่มันเท่นะมันบอกว่ามันเท่มากเนี่ยไอ้ป้ายเนี่ยป้าย beerproof อ่ะ เราจะไปหาที่ไหนได้อีกมันก็ไม่มีนะครับในรุ่นอื่นก็ไม่มีนะ ตอนนี้ทาง Timberland ก็ยังไม่ประกาศอีกว่าจะมีรุ่นต่อๆไปอะไรเงี้ยสำหรับ beerproof อย่างเงี้ย ก็ยังไม่พูดถึงนะครับส่วนใครที่อยากได้นะในสีนี้นะในรุ่นนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จริงนะว่า <laughs> จะไปหาได้ที่ไหนนะครับหรือต้องไปตามใน eBay อย่างเงี้ยใน StockX ไม่มีนะครับ ก็อาจจะต้องหาใน eBay กันดูเนาะว่ามีใครปล่อยมาบ้างนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าของมีน้อยมากจริง ส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ